โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็กลับมาอยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปสุ่มกาชาของแพ็กเสริม Mystical Island นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิด max เลยครับ 120 ซอง มูลค่า 720 ทองในเกมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า 120 ซอง วันนี้ของผมเนี่ย จะเจอ Celebi Immersive หรือว่า God Pack อยู่ใน 120 ซองหรือเปล่านะครับสำหรับซองนี้นะครับ เอาจริงการ์ดที่ผมอยากได้เนี่ยคือมัน ไม่ได้มีตัวพิเศษอย่างฟูจิกิบานะฟูจิกิดาเนะฟูจิกิโซนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็คนี้เนี่ยจริงๆผมก็คงเปิดประมาณ 120 ซองประมาณ 2-3 ครั้ง ผมคิดว่าน่าจะได้ทุกใบที่ผมอยากจะได้แล้วล่ะ เอาจริงๆผมเปิด max ไปรอบหนึ่งใช่ป่ะการ์ดที่ไว้ใช้เล่นเนี่ยจริงๆมันก็ได้ครบแล้วเพื่อนๆแต่ที่ผมอยากจะได้จริงๆนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นการ์ดงูนะครับธาตุพืชร่าง 3 ที่เป็นแบบสวยๆ art 1ดาวทองนะครับอันนั้นเนี่ยคือผมสวยมากไม่ออกสักใบเลยเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่2นะครับจะเป็นการ์ดตระกูลเทรนเนอร์ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากได้อย่างละ2ใบนะแต่ผมก็รู้ว่ามันยากขอแค่อย่างละใบพอแล้วกันแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไอ้เซเลบี้ตัวนี้แหละเพื่อนๆ Immersive นะครับจริงๆผมก็ตั้งเป้าไว้ในใจนะถ้ามันออกเซเลบี้ Immersive หรือว่าออก God Pack นะครับผมก็กะจะหยุดนะสำหรับชุด Mystical Island ชุดนี้นะครับก็มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราสุ่มกันเยอะนะเพื่อนๆก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะเปิดออเดิร์ฟ1ซองก่อนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเหลือค้างไว้อยู่1ซองนะ ไปครับ หวังว่าวันนี้จะไม่เกลือนะครับ เหมือนวันแรกอุ้ยเดี๋ยวนะซองกลับหลังอ่ะเอาซองนี้เลยแล้วกัน มาครับฟิง โอ้โห นี่เลยซองแรกนะครับมันจะบอกดวงของวันเพื่อนๆ เอ้ยหรือว่าดวงผมบอกว่าจะได้ mew โอเค ได้อยู่ได้อยู่ไม่แน่อาจจะได้ mew สีทองก็ได้นะ มา ก็ไปเลยครับ10ซอง เฮ้ยที่บอกว่าวันนี้ผมเปิด130ซองเนี่ยเพราะว่าผมมีนาฬิกาทรายอยู่นะครับ มาพร้อมแล้วก็3 2 1ฮึบ โอเค อย่างน้อยยังมีแสงให้ชื่นใจนะครับ <laughs> เสียงนี้ไม่มานะมาแต่แสง มาครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆ เอาจริงถ้าเป็นไปได้เนี่ยของงูนะของงู จะบอกว่าการ์ดเก่งๆเนี่ยมันเยอะมากนะเพื่อนๆคือโปเกมอนบางตัวที่แบบหน้าตาแบบไม่ได้ดูเท่ไม่ได้ดูเวอร์อะไรอะแต่เล่นจริงเนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรโหดนะ ต้องไปลองกันดูนะครับ โอเคไม่มีนะครับมายังน่าจะอยู่ซอง7มั้ง ที่มันแสงขึ้นฮึบ อันนี้ว่ามาแล้วครับ อันนี้1ดาวทองนะ ขอเป็น อะไรอะเซอร์เพเลียได้ไหมการ์ดงู มา โอเค โอเคครับนี่แหละที่ผมอยากได้ สุดยอดมาแล้วนะครับ1ใบ โอเค10ซองนี้ ถึงแม้จะมาใบเดียวผมโอเคครับบอกเลยว่างานเข้าเพื่อนๆคือผมไม่ทันมองนะอยู่ดีๆโปรแกรมอัดคลิปผมมีปัญหาครับคือผมเปิดไปแล้วด้วยกี่ซองก็ไม่รู้อะแล้วประเด็นคือผมเพิ่งมองเห็นโอ้โหโชคดีมากที่ไปมองไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเปิดจนจบแล้วไม่ได้อัดนี่คือเศร้าเลยนะ ก็มาครับจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะ โหต้องอัดใหม่เลยนะครับไม่เป็นไรถือว่าไอ้ซองที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วกัน เราก็มาเริ่มใหม่ครับคือต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรมาเพิ่มเลยเพื่อนๆจากการงู2ใบล่าสุดนะครับ มีใบหนึ่งมีน้องเดเดนเนะนะ10ซองได้มา1นะครับ รอบนี้ก็มีมาชาโดนะครับผมเปิดไปเท่าไหร่อันนี้ซองที่30หรือ40แล้วก็ไม่รู้นะ โอเคไม่เป็นไรถือว่าต่อไปเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องคอยเช็คแล้วเอาจริงมัน error อะไรก็ไม่รู้อะโหเซ็งมากเลย มา ไม่เป็นไร godpack ยังไม่ออกนะถ้ามันออกตอน <laughs> คลิปมันตัดเนี่ยผมจะเศร้ามาก godpack ไปครับ โอเคอย่างน้อยมีเสียงหนึ่งครับ ไป โหดีนะเนี่ยที่ผมมองไม่อย่างนั้นคือแบบเศร้ามากเลยเนี่ยเปิดแล้วอัดแล้วไม่ได้เนี่ย โอเคอุ้ย โวคาโลนาตัวนี้เก่งอ่ะเพื่อนๆจะบอกว่าเก่งเอามาเล่นกับไอ้ขุยเรียก โปเกมอนฝั่งตรงข้ามจากชายได้นะครับ การ์ดเสริมรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งเยอะมากเพื่อนๆแล้วประเด็นคือ จะบอกว่าเปิดแค่ซองเนี่ยมันก็จัด deck ได้เลยอ่ะไม่จำเป็นต้องเปิดซองเก่ายังเล่นได้เลยนะ แต่ถ้ามีการ์ดเก่าด้วยมันก็จะเล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่าบางใบเนี่ยมันยังสามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับ มา โหน่าจะมีใบเดียวมั้งเนี่ยโอเคครับใบเดียวจริงด้วย ปูเตล่า EX 4ดาวเงินนะครับ ไม่สนเราสนใบสุดท้ายฮึบโอเค โอเคครับงูใบที่3ครับ โอ้โหวันนี้ผม happy แล้วจริงๆ การพืชมาเยอะแบบนี้ happy แล้วตอนนี้ขาดแค่เซเลบี้นะ โอเคอีกใบ งูมา น้องมาชาโดครับ ไป เรียบร้อยครับ ซองที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ไปครับอีก10ซองไปเลย เติมพลังเรียบร้อยมาเอาหน่อยทุกคน ขอแบบเจ๋งๆอวดคนดูหน่อยได้ไหมอ่ะฮึบ โอ้โหดูดิ ไม่มีเสียงไม่มีแสงเลยอ่ะไอดีผมบั๊กวะเนี่ย My God มาแล้วเฮ้ยโอเค อันนี้ตัวเพื่อนๆใช่ปะตัวปะถ้าเป็นตัวมันจะเป็นสีดำมั้งครับถ้าเป็นเทรนเนอร์จะเป็น สี ขาวเหรอ หรือว่าสีดำเป็นเทรนเนอร์วะเฮ้ยผมจำไม่ได้อะมา2ดาวทอง3 2 1ฮึบ โอเคกิราดอรี่เอครับโอเครู้แล้วถ้ามันเป็นสีดำๆเนี่ยคือโปเกมอนเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นขอบแบบเนี้ยแต่เป็นสีแบบสว่างๆเทาๆหน่อยอ่ะอันนั้นคือเทรนเนอร์นะ โอเคครับกิราดอสครับยังไม่มีด้วย เฮ้ยเราต้องเก็บให้ครบดิต้องเก็บให้ครบ ทุกใบนะครับในแพ็คเฮ้ยมาแล้ว Immersive what ทุกคน มาฮึบ โอเค น้องเซเลบี้ได้แล้วโว้ย หุยมีมิววุบผ่านด้วยเมื่อกี้ โอเคครับ โอ้โห บอกเลยโคตรสวยนะเอาจริงตอนแรกที่ผมเห็นมันซูมเข้าไปเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันจะมีแค่นี้เหรอโปเกมอนตัวอื่นไม่ออกมาเลยเหรอตอนหลังก็อ๋อคือมันถอยห่างออกมาอีกรอบนึงนะครับมาแล้วเพื่อนๆเซเลบี้นะครับ My God เหลือจะเชื่อ เฮ้ยวันนี้ดวงเดี๋ยว อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งนะ เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะกิราดอสอีกใบเหรอ เนี่ยมันมีขอบอยู่นะครับ ตัวอะไรวะ2ดาวทองอ่ะ10ซองนี้โคตรเทพอ่ะจริงๆโอเคปูเตล่าครับปูเตล่าใบที่2นะ ปูเตล่าผมจำได้แล้วมันจะมีขอบปีกอยู่มันออกมาข้างนอกนะครับ ทุกคนสุดยอดไปครับ โกเลมนะครับเฮ้ยโกเลมเก่งเอาจริงผมเล่นแล้ว โคตรเก่งเลยมันใช้การ์ดเทรนเนอร์ทาเคชิได้ด้วยนะครับแค่ turn 3อ่ะก็ตี120แหละ ได้การ damage 30 หน่วยด้วย ซองที่9 โอเค น้องงูนะครับ สุดท้ายไม่มานะครับ ไม่เป็นไร happy โคตรๆ10 ซองนี้ 10 ซองนี้บอกเลยโคตร happy ดูเกียราดอส2ดาวครับเซเลบี้ Immersive นะครับ แล้วก็ปูเตล่านะครับ ไหนว่าปูเตล่าผมนี่ปูเตล่า2ดาวอีก2ดาวทองอีกใบนะโห โคตรคุ้มอะ10 ซองเนี่ย เก็บเข้าไปเลยเกียราดอส นี่คอลเลกชันใกล้ครบขึ้นเรื่อยๆแล้วครับขาดอีกเพียงแค่5ใบนะ ไปต่อสิครับฮึบ วันนี้เอาเรื่องเอาจริงนะคือก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาทำคลิปเปิดโปเกมอนน่ะผมไปเปิด7บาทมาเพื่อนๆแล้วว่า7บาทมันไม่เกลือเว้ย ฮึบ เงียบจัดผมว่าแล้วว่าดวงผมเนี่ยมันลิงก์กันอยู่มา มีไหมไม่มีนะครับ โอ้ดีใจอ่ะเดซเลบี้อ่ะ ขออีกได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่โลภนะแต่แบบอยากได้ mew ด้วยอ่ะmew ฮึบ โอเคงูมาเพียบเลยถ้าเป็นบานาผมจะ happy กว่านี้เนี่ย เอาจริงผมอยากให้ความสามารถของไอ้งูเนี่ยเจงูเนี่ยไปอยู่กับบานะมากเลยเพื่อนๆคือผมอยากใส่ทุก deck ไง ตอนนี้คืองูมันเป็นคอของพืชเลยอ่ะ โอเคอันนี้น่าจะเกลือครับ แต่งูมาบ่อยจริง29โอ้โหเดี๋ยว12ไม่มีทองเลยนะ ไม่มีทองสักใบเอ้ยโอเคมาใบสุดท้ายเว้ย งู โอเคน้องเดเดเนะนะครับ ไปครับ go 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 อีก10ซองฮึบเหลือเท่าไหร่เนี่ย โหเหลืออีก70แพ็คเลยเพื่อนๆสบายๆครับมา ขอเสียงขอแสงแบบอลังการงานสร้างหน่อยได้ไหมโปเกมอนฮึบ โอ้โหดูดิ มันไม่มีเสียงไม่มีแสงเลยไอดีผมบั๊กหรือว่า ผมกดปิดเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่ามันมีหรือเปล่าปิดเอฟเฟกต์ในฟัง option เนี่ย จริงๆนะเริ่มสงสัยแล้ว คือแบบ แค่เสียงแค่แสงมามันก็ดีใจแล้วไงเพื่อนๆแต่อันเนี้ย เราต้องมานั่งลุ้นทุกครั้งที่กดเองนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบบอกเป็นลางให้เราเลยอะ มา จะบอกไอ้ตัว แมลงธาตุมืดเมื่อกี้โคตรโหดนะ2ใบตีเป็นรอยนะครับถ้ามันศัตรูติดผิดนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ร่าง3อะโหดจัด โอเคครับเดี๋ยวนะ เงียบอีกแล้วเหรอ ไปครับเงียบจัดสุดท้ายไม่มาจริงดิโอ้โห0ใบนะครับมาแล้วเพื่อนๆ10ซองโนทองนะครับมาแล้ววันนี้ ไปครับ ไปอีก10ซองฮึบ ตื้อดึง เดี๋ยวผมเอาสีเขียว แล้วลูดเลยสีเขียว โอเค เฮ้ยโหลูดพลาด เดี๋ยว ดูดิ แสงมันไปไหนหมดวะเนี่ยผมดูคลิปคนอื่นคือแสงพุ่งแบบพุ่งแล้วพุ่งอีกตาจะบอดนะครับ ของผมไม่มีแสงเลยว่ะจริงๆอะไรวะเนี่ย ไม่มีไม่ว่าแต่แบบออกมาให้ด้วยนะได้โปรด โอ้โหดูดิ นี่มันคือการไหลครับการไหล ผมว่าเดี๋ยวต้องกดอะไรหน่อยแล้วล่ะ มันแบบ ตอนนี้เหมือนกำลังไหลอ่ะ โอ้โห20ซอง0ทองนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่ะเรียบร้อยไปครับ20ซอง0ทองนะครับมาแล้วนะวันนี้ <laughs> ทำลายสถิติหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ยประมาณ29ซองเพื่อนๆ1ทองนะครับเดี๋ยวผมกลับหน่อย เลื่อนเลื่อนก่อนเลื่อนเลื่อนฟึบฟึบไป มา ชัวร์เลยฮวบฮวบ โอเคมี2เสียงครับมี2เสียง <laughs> แสงมันก็ยังคงไม่มาอยู่ดีนะ เฮ้ยแต่ว่ามี2เสียงมีให้ลุ้น2ทีอย่างน้อย2ทีต้องบอกอย่างน้อย2ที ไม่แน่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เซเลบี้เอมิซีมาอีกใบมา2ใบนี่คือแบบจัด deck ครบเลยนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นผมก็จะไปทำแฟร์ได้ไงเอ้ย โอเคอันนี้4ดาว4ดาวเงิน4ดาวเงิน EX ปูเตล่านะครับ ไป เฮ้ย อ๋อน่าจะซองนี้แหละที่มันมีเสียงมานะ เจงูมาเจงูซูพิเลีย อันนี้มัน <laughs> หน้าเหมือนงูเหมือนกันเลยนะซาลันดิดนะครับแต่ไม่ใช่นะ ไปครับไปครับยังเหลืออีกใบเพื่อนๆยังเหลืออีกใบ มาหน่อยเถอะได้โปรด เฮ้ยโอเคใบที่2เว้ยฮึบ วาโปเลียนนะครับ หรือว่าน้องชาวาสตัวนั้นก็โคตรเก่งเลยผมว่าเป็นคอน้ำเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ3ใบเว้ยมางูฮึบ วาโปเลียนน้องชาววัด <laughs> คราวที่แล้วนี่มา5ใบเพื่อนๆมาหาผม5ใบนะ โอเครอบนี้ซองนี้ได้อยู่10ซองนี้ได้อยู่ได้มา3นะครับ เดี๋ยวครบเท่าไหร่เนี่ย 6,500 นะครับมาแล้วไปต่อครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมตัดกลับด้านบ้างฮึบ โอ้โหเสียงเดียวอีกแล้วอะ คือผมอยากเห็นแสงอะพูดตรงๆนะผมอยากเห็นแสงรุ้งที่แบบมันพุ่งออกมาจากซองเพื่อนๆผมถามเพื่อนๆเลยดีกว่า มีแสงรุ้งออกมากันบ้างไหมครับมันออกมาเยอะกว่าเสียงไหม ใครที่เปิดแล้วเป็นยังไงเนี่ยเขียนมาหาผมหน่อยนะได้โปรดผมอยากรู้มากเลยตอนเนี้ย โอเคเกลดอนครับ ไประดับเงินนี่ตอนนี้เราไม่สนใจแล้วเราสนใจแค่ระดับทองขึ้นนะครับ มีไหม มีเสียงหนึ่งอะรอบเนี้ย อันนี้มั้งไม่ใช่เว้ยน่าจะซอง8ถ้างั้น โอเคอันนี้แหละ โอเค1ดาวทองนะครับเจงูมา เดเดนเน่ครับ ไป สายฟ้านี่ไม่ค่อยใช่ทางผมเท่าไหร่ ผมต้องสายเขียวสายเขียว โอเค10ซองทอง1นะครับเรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวผมกลับหน่อยดีกว่าผมรู้สึกว่าทำแบบเนี้ย <laughs> แล้วมันดวงดีนะไม่รู้ทำไมไปเลยเดี๋ยวขอดูหน่อยเหลือกี่ที อีก3ทีนะครับโอ้โหเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก มา ขอร้องพระเจ้า3 2 1ไปครับฟึบ โอเคมีแสงแล้ว <laughs> มี1แสงนะแต่มันออกพร้อมเสียงไง โอ้โหทำไมมันอยู่แยกซองกันไม่ได้หรอเฮ้ย มึงนะ เฮ้ยปูเตล่าปะ ปูเตล่าปะ ขอบอันนี้ปูเตล่าไหมอ่ะโอ้โหไม่อยากได้ปูเตล่า <laughs> เรียบร้อยครับผมควรดีใจใช่ไหมโอ้โหปูเตล่าใบที่3เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันซองเทพปะ อ๋อไม่ใช่ตกใจนะครับโอ้โหมาใบแรกนึกว่าซองเทพ มีไหมไม่มีนะครับ ประเด็นคือ2ดาวทองผมยังขาดอีกเยอะเลยนะ เทรนเนอร์เนี่ยอยากได้เทรนเนอร์จริงๆ โอเคเอ้ย โอเคไม่ใช่นะครับตกใจ หมดยัง28ขออีกสักใบเถอะหมดแล้วนะเนี่ย โอเคครับ เรียบร้อย ไป โอ้โห2ดาวทองที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่บูเตล่า มา20ซองสุดท้ายครับ เฮ้ยต้องแบบนี้เพื่อนๆจริงๆแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันมายังไงก็ไม่รู้ ฮึบ ขอร้องชัวร์ไป โอเคมีเสียงเดียวอีกแล้วครับแสงก็ไม่มานะ ผมเปิดเป็น100ซองออกแสงมาแค่ซองเดียวนะครับวันนี้ ใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอ ถามหน่อย ข้องใจมากเลยจริงๆเฮ้ย เฮ้ยเทรนเนอร์ โอเค3 2 1อย่าเพิ่งเอาใครขอบลูขอใครมันชื่ออะไรอะ น้องชื่ออะไรนะตัวผู้หญิงครับขอตัวผู้หญิงอะขอตัวผู้หญิงนะฮึบ โอ้โหไม่น่าพูดชื่อบูเลย <laughs> ไม่ใช่บูนี้ต้องบูผู้หญิง เอาจริงคือเทรนเนอร์3ใบเนี่ยใบเนี้ยคือกากสุดเลยเพื่อนๆบูหรือว่าชิเงรุนะครับ โอ้โหเรียบร้อย แต่ก็ว่าไม่ได้อะมันก็ดีครับผมยังไม่มีไงแล้วการ์ดมันสวยด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่านะใบนั้นมันดูแบบผมว่ามันดูกากมากเลยอะมันลด damage แค่10อยู่แค่ turn เดียวด้วยนะครับ คือถ้ามันอยู่สัก2 turn เนี่ยผมก็ ว่ามันอาจจะโอเคอยู่นะ turn เดียวนี้แบบไม่ไหววะน้อยไปหน่อย เฮ้ยโอเคน่าจะเรียบร้อย10ซองนี้เฮ้ยแต่ว่าวิธีเราเอาเรื่องนะผมเพิ่งมานั่งนึกดูนะครับ ตอนที่ผมกดกลับไปใช่ป่ะแล้วก็กลับมาใหม่เนี่ยเปิดคือ work มีทองดีๆทุกรอบนะครับ โอเค ตอนนี้เหลืออีกแค่เท่าไหร่4ใบสุดท้ายนะ4ใบสุดท้ายจะครบแล้ว เดี๋ยวกลับไปก่อน ก็ ซองนี้เนี่ยจะเป็นซองสุด10ซองสุดท้ายแล้วเพื่อนๆของวันนี้นะครับ เนี่ยครบแล้ว มา เอาใจช่วยผมด้วยครับขอเพิ่มหน่อยการ์ดใหม่ สักใบ แต่ตอนนี้ขอแสงก่อนนะขอแสงแบบ ขอสัก3ซองอ่ะให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยฮึบ โอเค โนแสงโนเสียงนะครับ โหยาบแล้ว10ซองสุดท้าย โหอันนี้ก็4ดาวเงินไปเลย น้องเซเลบี้นะครับ มา มาแต่ไม่มาเอ้ยเมื่อกี้ชื่ออะไรนะผมดูไม่ทัน โอ้โหตอนแรกผมอุตส่าห์ดีใจได้เทรนเนอร์นะ เทรนเนอร์ผิดใบโอ้ยโอเค2ใบครับ2ใบ เจ๊งูครับ ถ้าบอกว่าวันนี้ผมได้มา4นะผมทำแฟร์ได้ครบ2ใบเลยนะครับ อีกใบหนึ่งเจ๊งูมา เดเดเนะ เดเดเนะนี่ก็มาเยอะอยู่นะ โอเคอันนี้พี่จอต พี่จอต เอ๊ะพี่เจียนหรือพี่จอตวะ พี่เจียนเหรอ มาซองที่7ครับเหลือ3ซองสุดท้ายนะครับ ขออีกสักใบได้ไหมขอลุ้นอีกสักใบได้ไหม2ซอง สุดท้าย โอเคเรียบร้อยครับ จบครับวันนี้ เฮ้ยแต่วันนี้ไม่แย่นะผมว่า วันนี้คือแบบดีว่ะ คลิปแรกเยอะเลยเพื่อนๆ ก็นี่เลยนะครับการที่เราได้มาวันนี้นะผมก็จะพูดใบที่ผมจำได้นะครับผมได้เซเลบี้ นี่ Immersive นะครับใช่ไหมระดับ Immersive ไหมระดับ3ดาวทองนะครับ1ใบแล้วก็มีชิเงรุหรือว่าบลูนะครับ1ใบมีปูเตล่า2ใบครับเกราโดส1ใบนะครับน้องมาชาโดนี่กี่ใบไม่รู้นะประมาณ2มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดเดเนะรู้สึกว่า2หรือ3นี่แหละแล้วก็ซารันดิตน่าจะ2ใบวาโปเลียนก็2ใบมั้งครับ2ใบส่วนงูเนี่ยโอ้โหวันนี้มาเยอะมากเพื่อนๆมา4เลยนะแล้วก็แนนซี่0นะครับอันนี้ผมโอเค happy มากๆนะดู flare ของงูหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยกะทำอยู่แล้วนะครับน้องงูเนี่ยยังไงก็ได้ใช้นะ เอฟเฟกต์งูอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อย อันนี้ก็ ดูธรรมดาจัดอันเนี้ย โอ้โหอันนี้กากกว่าเดิมอีกครับสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยมก็ไม่สวยอะ ต้องใบไม้เหรอมั้ง เนี่ยผมว่าใบไม้น่าจะสวยสุดนะ เดี๋ยวผมน่าจะทำใบไม้แหละมั้ง ทำเลยแล้วกัน ชิงประกอบร่างครับ เอาจริงงูเนี่ยบอกเลยผมใส่ถูกเด็กพืชแน่นอนนะตอนเนี้ย <laughs> มันแบบโคตรเมตาตอนเนี้ย หรือว่าผมทำใบนี้อีกใบด้วยดิอันนี้จริงๆมันก็สวยนะ แต่ใบไม้มันก็ดูพืชกว่าแต่อันนี้มันจะดูเหมือนแบบ ซากุระหน่อยๆอ่ะ หรือผมควรปลดไว้อย่างละแบบดิ จะได้มีเปลี่ยนแต่เอาจริงไว้เล่นมันก็ควรมี2ใบ ผมปลดแยกดีกว่าอ่ะอันนี้แล้วกัน โอ้โหเรียบร้อยครับวันนี้คือแบบได้ครบตามที่ขอต้นคลิปหมดเลยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปสุ่มกาชาวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดด้วยอันนี้แล้วกันนี่ ดูกันอีกรอบทำไมไม่ไป จงรับพลังของข้าไปซะ มาแล้วก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะสุ่มกาชานะครับยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะออกดีๆนะครับออกเยอะๆ rate นี่แบบไม่ต้องเกลือนะส่วนใครที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับรับรองว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเปิดกาชาออกมาเรื่อยๆแน่นอนรวมไปถึงคลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกมล่วงหน้าด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรที่จะเข้ามาเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。